ตกลงแล้วเนี่ยไอ้สูตรปิดสวิตช์สวเนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าจะไม่ไปมองประเด็นเรื่องว่าทำไมคุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ย
อืม
issue คือว่า มันไม่มีใครเป็นคืออย่างนี้ฝ่ายที่เขายื่นที่มีคุณสมชัยอะไรเขายื่นไปซึ่งดี
อืม
อืม
แต่มันไม่มีใครในสภาที่เป็นเจ้าภาพผลักดันเรื่องนี้จริง
อืม
ครับ
ๆซึ่งมันควรจะเป็นเรื่องซึ่งทำได้แบบ
อืม
ปิดสวิตช์สวผมคิดว่าสังคมเห็นด้วยนะมันเป็นค่อนข้าง
อืม
consensus แต่ว่ามันไม่มีเจ้าภาพผลักดันเรื่องนี้
นะฮะ ใช่ไหมฮะ
อืมแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์อยากให้นายกเป็นคนพูดเรื่องนี้
โอ้ย
อันนั้นมันไม่มีทางไง
นี่คือนี่ไงนี่คือความหล่อของคุณอภิสิทธิ์ไง
เนี่ย เนี่ย
นำเสนอสิ่งที่ฟังดูแล้วหล่อแล้วมัน impossible
แต่มัน impossible ใช่
แต่คำถามก็คือตอนที่เขาทำรัฐธรรมนูญและมีไอ้ตัวนี้ออกมาเนี่ย
เออเออ อ่า
อยู่ไปอยู่ไหนมาฮะเพราะอยู่บอกว่าอยู่ไม่เห็นด้วยกับประยุทธ์อยู่ไม่เห็นด้วยกับระบอบนี้
ครับ ครับ ครับ
ไม่กี่วันก่อนการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นอย่ามารออย่ามาขี้คุย
อ่า
ฮะคราวนี้เดี๋ยวแล้ว
waste of time
คราวนี้
อ่า
ผมแต่ว่าเพราะฉะนั้นเรามีความคาดหวังไหมเนี่ยว่าสว250คนเนี่ยจะมีสปิริต
อืม
แล้วก็ประกาศเป็น social contract ก่อนการเลือกตั้งอย่างเงี้ย
impossible impossible
มันก็คือเขาต้องทำตามหน้าที่ใช่ไหมคือ
อ่าใช่
ตั้งมาก็ต้องโหวตให้
อ่า
มันก็ไม่จบไงมันก็มีบิ๊กตู่บิ๊กป้อมต่อ
มันก็เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยนะคุณปลื้ม
อ่าใช่
อืม
ถ้าถามผมนะรอบหน้าพลเอกประยุทธ์มาได้ด้วยสวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะด้วยทางตรงหรือทางอ้อมแ
อืม
อืม
ต่สวหลังจากนั้นอยู่ได้แค่ปีเดียว
อ่าใช่ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย
ตาม
แล้วถ้ายังจะเป็นระบบที่เลือกกันเองและ
อืม
พลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์ไม่มีอำนาจเข้มแข็งกับตัวระบบ
อืม อืม อืม
หรือตัวระบอบมากที่เคยอย่างที่เคยมีมาเนี่ย
อืม อืมอืม
อืม
สวที่จะเข้ามาจากการเลือกกันเองเนี่ย
มันจะไม่
อืม
อันนั้นแหละมันจะมีความหลากหลายและไม้ค้ำยันตรงนั้นจะไม่มี
ครับ แล้วพวกนั้นจะมี
อืม
accountability ต่อประชาชนมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย 1 ปีผ่านไปแม้พลเอกประยุทธ์จะกลับมาแต่หลังจากนั้นขอบอกสนุกแน่นอน
อืม ครับครับครับอ่ะ
ครับ
อืม
แม้ว่าจะ ตัดสวิตช์สวไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างไอลอเองก็เอาข้อมูลสวเปิดเผยเยอะมากเลยนะครับทั้งเรื่องเงินเดือนทั้งสูตรไขว้ให้
ครับ
คนในครอบครัวของสวคนนี้ไปอยู่ในตำแหน่งคนนั้นนะฮะสังคมก็ตัดสินนะฮะ
แล้วปัญหาใหญ่ในการเลือกตั้งมันจะกลายเป็นว่าตกลงแล้วเนี่ยยังไงยังไงมันก็คงลงที่สูตร100แหละใช่ไหมเพราะว่าสูตร500มันอธิบายไม่ได้
อืม ครับ
และเพื่อไทยก็คงจะชนะการเลือกตั้ง
อืม
แม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวานนี้ที่เขาพูดกับสื่อเนี่ย
อ่า
ก็คือว่าเขาก็เชื่อว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะมาแต่ปัญหามันจะไม่ได้อยู่ที่สูตรนี้และไอ้สูตร500ไม่มีใครเอาหรอก
ครับ
อืม
ปัญหามันจะอยู่ที่หลังเลือกตั้งเนี่ยสวยัง
ยังมีอำนาจอยู่
ไม่ยอมถอย
อืม
อืมอืม
แล้วที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรเขาเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญมาตรา272เนี่ย
อืม
เพื่อปิดสวิตช์สวเนี่ย
อืม
ครับ
สวก็ไม่เอาด้วยหรอก
อืม
อืม
แล้วพรรคร่วมเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่แข็งแกร่งพอนะ
อืมอืม
ทั้งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยและพรรคอื่นๆเนี่ยจะต้องรวมพลังกันกดดันให้สวเนี่ยปิดสวิตช์ตนเองซึ่งเขาไม่ยอม
ไม่หรอกไม่มีทาง ก็จะทำไปทำไมอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าทำเดี๋ยวเพื่อไทยมา
เออ ใช่ไง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ทำเพราะฉะนั้น
แต่ เพื่อไทยอาจจะไม่เดือดไอ้โทษภูมิใจไทยอาจจะไม่เดือดร้อนมากเพราะว่าผมคิดว่าเขาร่วมได้ทั้งสองฝั่ง
ครับ
ถูกต้อง
ปัญหาคือประชาธิปัตย์เนี่ยหมดสิ้นอนาคตเลยนะ
เพราะฉะนั้น
ถ้าเพื่อไทยมาเนี่ย
เขาจะไม่ปล่อยให้เพื่อไทยมา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นอย่างที่คุณอภิสิทธิ์พูดเมื่อวานนี้เรื่องว่ามาตรา 272 เนี่ย
อืม
ว่ามันจะเป็นปัญหาหลังจากการเลือกตั้งก็คือเอาง่ายๆคือพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
แล้วพรรคที่แพ้เนี่ยจะไปดึงสวมาเนี่ย
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นว่ารัฐบาลจะเป็นรัฐบาลที่ประชาชน
ไม่ได้เลือก
ไม่ได้ต้องการ แล้วประชาชนที่เพิ่งเลือกตั้งเนี่ย
ไม่พอใจ
เขา อาจจะออกมาก็ได้นะ
แต่เขาทำเนียนกว่านั้นไงมันไม่ใช่ว่าเป็นเสียงข้างน้อยแล้วเอาสวมาช่วยโหวตวิธีการทำมันคือการแบล็กเมย์แบบหนึ่งว่าสวอยู่ฝั่งนี้ไง
ครับ
ว่า
อ๋อ
ถูกไหมเหมือนคราวที่แล้วอ่ะสวคราวที่แล้วไม่ได้ยกทำให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกนะ
อ่
ฮะ
ทั้งที่เป็นพรรคไม่ใช่อันดับหนึ่งนะแต่ว่าคุณไปรวมคนอื่นมาได้เพราะรู้ว่าทำไมฮะสวเขายกให้คุณไง
า อ่า อ่
อ๋อก็คือ
ถูก
า
ว่าเอาสวเป็นอำนาจต่อรองกับพรรคเล็กพรรคกลาง
ไหม ใช่ เขาเรียกว่าพรรคสวไปยืนรออยู่แล้วพรรคประยุทธ์เนี่ยยืนรออยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น
รวมเสียงก่อน
issue เนี้ยเอาจริงๆแล้วมันเป็น issue หลักซึ่งจะทำให้เพื่อไทยเนี่ยตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืมอืม
ต่อให้ได้แลน
อืม
อ่าครับ
สไลด์
อืม
แล้ว มันก็คงจะเป็นอย่างนี้จริงๆด้วยที่ผมอธิบายเนี่ยผมไม่คิดว่าเพื่อไทยจะชนะเกมนี้ได้นะ
อืมอืม
แต่เอาแค่ว่าถ้าชนะได้ชนะในสภาอย่างน้อยนะ
อืม
ถูกไหม แล้วฝั่งนู้นเป็นเพราะว่ามันมีหลายกฎหมายบางตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รัฐสภา
อ่า อ่า
มันเฉพาะรัฐสภาเท่านั้นที่ตัดสินใจไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ ครับ
ฮะ
ใช่ไหมอันนั้นมันก็จะทำงานลำบาก
อืม
ครับ
อ๋อ
มันก็เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ ใช่ชัดเจน
เอาล่ะเรื่องของศึกซักฟอกรัฐบาลครับสรุป4วันหรือ5วันนี้ยังไม่ลงตัวนะฮะเพราะว่าล่าสุดคุณสุทินคลังแสงนะครับประธานวิปฝ่ายค้านเนี่ยบอกว่าหากฝ่ายรัฐบาลจะหักคอฝ่ายค้านในการประชุมวิป3ฝ่ายให้แค่4วันก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยไม่ตกลงด้วยถ้าถึงวันอภิปรายหากครบ4วันเมื่อไหร่แล้วฝ่ายค้านยังอภิปรายรัฐมนตรีไม่ครบ11คนปิดการอภิปรายไม่ได้เพราะว่าผิดข้อบังคับการประชุมที่ระบุให้อภิปรายไม่ไว้วางใจตามจำนวนคนให้ครบ
อืม อืม
จึงปิดอภิปรายได้ถ้า4วันเนี่ยนะครับยังไม่ครบวันรุ่งขึ้นก็ลงมติไม่ได้ก็ต้องใช่ฮะ
ก็ต้องอภิปรายต่อ ก็ความหมายก็คือเขาขอ5ก็ให้5ไปเถอะ
อืม
เพราะเดี๋ยวเขาจะทำอะไรรู้ไหมพอ 4วันปั๊บเขาก็ลากไง
นะ อ่า
ใช่ไหม
อ่า
อภิปรายไม่ครบก็ต้องเลื่อนออกไปอยู่ดีประมาณนี้ใช่ไหม
อ๋อคือตามระเบียบแล้วคือต้องให้ครบทั้ง11คนถึงจะลงมติได้
ใช่ ประมาณนั้น
นะฮะครับ
โอเค
นะ
คุณนิโรธสุนทรเลขานะฮะพลังประชารัฐวิปรัฐบาลเขาบอกว่าอยากให้เวลาฝ่ายค้านอภิปรายแค่3วันด้วยซ้ำแต่ทางรัฐบาลเนี่ยเห็นว่าเหมาะสมอภิปราย4วันก็ให้4วัน
โอ้ อืม
ลงมติวันที่5ทั้งนี้ในวันพุธที่6กรกฎาคมนี้จะมีการพูดคุยเรื่องกรอบเวลาการอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน
อืม
อ๋อนี่คือเขาบอกว่าเขาให้เยอะแล้ว
ครับครับ
นี่จะเอาอีกอะไรเงี้ย
ให้เยอะละ ใช่ฮะคุณชัยวุฒิบอกว่าไม่กังวลนะฮะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องชี้แจงความเข้าใจกับประชาชนและเท่าที่ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายก็เชื่อว่าสามารถชี้แจงได้เพราะรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็จะเซ็นเอกสารหรือขับเคลื่อนเรื่องต่างๆก็จะมีการตรวจสอบอยู่แล้วมีข้าราชการประจำคอยที่จะดูเรื่องความถูกต้องอยู่ยืนยันว่าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างแน่นอน
ครับ ประเด็นเวลาคุณเจอคุณชัยวุฒิเนี่ยต้องถามเกี่ยวกับร้อยธรรมนัส ผู้สื่อข่าวเขาถามว่าที่ร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย
อืม
ระบุว่าในการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นอาจจะมีรัฐมนตรีบางคนได้คะแนนบ๊วย
อืม
อืม
โดยเฉพาะรัฐมนตรีปากดี
อืม
คุณชัยวุฒิเขาก็เลยตอบผู้สื่อข่าวบอกว่า
อืม
ตนก็ไม่รู้ว่าเขากล่าวถึงใคร <laughs> ขอไม่พูดถึงดีกว่าคราวนี้
ไม่รู้
ผมต้องบอกท่านผู้ชม
แหม
มุกร้อยธรรมนัสเนี่ยผมก็ปล่อยตอนที่ผมเจอคุณชัยวุฒิครั้งแรกในชีวิต
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีดีนิดนึง
เอาแกมาที่นี่ใช่ไหม
อ๋อที่มา
เพราะ
ยอมมานะ
มอบช่อดอกไม้ให้
ว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เราครบรอบ13 ปีเนี่ย
ครับ
แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยผมพี่ถึกและคุณชูวัฒน์จัดรายการอยู่เนี่ยคุณชัยวุฒิอุตส่าห์แวะมาตอนเที่ยง
อ่า
อ้าว
กว่า
อื
ผมนึกว่ามาออกรายการไม่ได้ออกรายการ
ม
ไม่คือเขา
คือมามอบช่อดอกไม้
ทีมงานมาให้กำลังใจแกแล้วบังเอิญผมออกไปเนี่ยผมก็รับช่อดอกไม้นะคือก็สวยเป็นดอกกุหลาบสีแดงคือแกก็มาด้วยสปิริตดีนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม ครับ
แบบนักการเมืองอ่ะคราวนี้ แต่ผมก็บอกกันว่าผมบอกความจริงเพราะว่าตอนนี้ ผมทาบทามท่านร้อยธรรมนัสเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญคนแรก
ครับ
ในรายการตอนเช้าของผมอยู่
อืม
อ๋อ
แล้วก็มาตอนไหนก็ได้ถ้ามาตอนบ่ายมาตอนกลางวันก็เทป นะถ้าคุณธรรมนัสมาที่นี่เมื่อไหร่ผมปูพรมแดงรับ
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่าผมก็บอกคุณชัยวุฒิว่า ท่านธรรมนัสยังไม่ได้ตอบรับ
อืม
ผมรอให้คุณ
ยกเว้นว่าคุณชัยวุฒิจะตอบรับก่อน
<laughs> นี่ไง
ได้ผลไหมได้ผลไหม
เฮ้ย แต่ยังไม่ได้เชิญคุณชัยวุฒิ
อ่
เอ้ยคุณปื้ม
ผมกลัว
า
วันนั้นก็น่าจะเชิญไปเลย
เพราะว่าผมก็เคยวิจารณ์คุณชัยวุฒิมาพอสมควรเหมือนกันโดยที่ไม่เอ่ยชื่อเวลาวิจารณ์
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็เลยแต่ว่าพอเจอตัวจริงผมก็รู้สึกว่าแกก็ไม่แรงเท่าที่ตอนแรกผมคิดว่าแกแรง
ครับ อืม
คืออย่างนี้ถ้าถามผมนะผมคิดว่า
แกดูแรงนะเมื่อก่อนอ่ะ
เมื่อก่อนแรงแต่พออะไรรู้ไหมคุณปื้ม
อ่า
ครับ
มันเจอความจริงในทางการเมืองไง
อืม
ถูกไหมเจอความจริงในทางการเมืองเจอประชาชนเจออะไรต่อไม่ได้ต่างๆผมคิดว่าแกอ่อนลงไปเยอะอันนี้ต้องยอมรับ
อ่า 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 อ่า
คราวนี้
และแกสมเหตุสมผลขึ้น
ใช่
ใช่ใช่
ตอน
คราวนี้
ใช่ใช่
แรกเนี่ยโอ้โห112 นู่นนี่จะ
เพราะฉะ
โอ้เจอในสภานะ
จัดการแบบอะไรอย่างงี้
นั้นคือผมรู้สึกว่าพอเจอตัวจริงก็เบาดูเบาลงก็โอเคไม่รู้ดิก็ตอนแรกผมก็คิดเหมือนร้อยธรรมนัสคิดอะ
เข้มมาก อืม ครับ
เชิญมาเลย
เกี่ยวกับคุณชัยวุฒิเนี่ยว่าแกประตูจริงแกก็เบาโอเค
นะ
นะฮะ
ก็คือผมเนี่ยถามว่านี่แหละถ้า
อ่า
อ่า
ถามผมนะว่านอกเหนือจาก
ครับ
ไอ้สิ่งที่เราพูดถึงการปรองดองการอะไรต่างๆเนี่ยนี่แหละมันสำคัญคือทัศนคติของคนที่มันแพ้เลือกตั้งตลอดและ
อืม
ครับครับ
ไม่เคยอยู่ในอำนาจ
อืม
อืม
แล้วมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันโกงอีกฝ่ายหนึ่งมันเลวอีกฝ่ายหนึ่งมันอย่าง
อืมอืม
อืม
ว่าอย่างนี้
อืม
ถึงเวลาคุณมาอยู่ในอำนาจเองแล้วคุณเจอข้อจำกัด
อืม อืมอืมอืม
แล้วคุณก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบที่คุณเคยวิจารณ์คนอื่นเนี่ย
อ่า ครับครับ
อืม
ผมคิดว่าตัวนี้มันจะทำให้คน humble แล้วมันจะค่อยๆทำให้สเปกตรัมทางการเมืองเนี่ยมันจะนำไปสู่ความปรองดองเสียดาย
อืม
ครับ
พลเอกประยุทธ์ไม่เคยที่จะเปิดโอกาส
อืม
และยังคงขายไอเดียกูดีคนอื่นชั่วอยู่ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
ถ้าคุณเลิกตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ความปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้จริง
อืม
อืม
ครับ